ไปถึงแล้ว หาไข่ทิ้งก็ อย่าวิ่งเร็วเกิน สถานีรถไฟที่หนึ่งเอ่อเอ่อเหลืองคีรีบูนอยู่ที่ไหนล่ะคะ
นู่นน่ะข้างหน้าทางทางเข้าอะลูก
เฮ้ยทางเข้า
สอง ที่สอง
เดี๋ยวขวาไปเลยไม่บอกแล้ว
เอ้าน้องนัทครับไหนเมื่อกี้บอกว่าทางนี้ถูกแล้วไงแม่งานนี้สีแดงต้องวิ่งกลับไปทางเดิมแล้วครับอุ้ยเหนื่อยแน่นอนเลย ด้านทีมสีเขียวก็เดินมาถึงที่หมายของภารกิจแรกหมีแพนด้ากันแล้วล่ะครับ
เฮ้ยวิ่งแล้วเหนื่อยจริงอ่ะ
มีแพนด้าครับมีแพนด้าเออเออ อย่าเพิ่งเหนื่อยครับน้องนุ่นครับรีบหาคำถามจากไข่ทิงก้าก่อนเลยเร็ว
ทำไมต้องห้ามใช้แฟลชในการถ่ายหมีแพนด้า
นั่นน่ะสิครับน้องๆทราบกันหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าหมีแพนด้ากลัวแสงแฟลชครับ กลัวไม่กลัวไม่รู้หรอกครับแต่ว่าตอนนี้กำลังอร่อยอยู่เลย
นี่นี่เธอแบ่งให้ฉันกินบ้างสินะนะ
ตัดกลับมาที่ทีมสีแดงน้องนัทของเราก็เร่ง speed จนมาเจอกับไข่เจ้าทิงก้าในภารกิจแรกแล้วล่ะครับ
เจอแล้ว เจอแล้วเหรอใคร ใครตรงนี้ ใคร เร็ว เปิดออกมาเลย เร็วเร็ว ไปเข้าไปให้ให้ขึ้นรถไฟเรียนที่สถานีที่สามคุณซ้อนซึ่งจะมีคำถามอยู่รอบอยู่ที่นั่นเฮ้ยไปแล้ว ระวัง เดี๋ยวมันหล่นนะพาสปอร์ตถือให้ดี ถ้าเกิดว่ารถไฟมาแล้วเขาต้องบอก
ปูนปูนปูนในที่สุดทีมสีแดงก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วล่ะครับ
อีกสองเพราะเราอยู่แปลงที่หนึ่งนะ
สลับกลับไปดูสีเขียวกันบ้างว่าหาคำตอบของภารกิจหมีแพนด้าเจอแล้วหรือยัง
นี่พาสปอร์ต
อาจจะเขียนข้างบนก็ได้แล้วก็
เดี๋ยวนะ พี่
พี่ทิงก้าพี่พานป้อง พี่ทิงก้าพี่พานป้อง
มาแล้วเจ้า กรับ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 โอ้โห อ้าวเป็นยังไงครับภารกิจนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับหมีแพนด้าค่ะ
เอาแล้วอยากดูตัวเป็นๆสิครับงั้นพาพันโป้งไปดูหน่อยเร็วอยากดูอยากดูไปทางไหนอ่ะจูงมือไปเลยเร็วไป ไหนครับเด็กๆ
นี่นี่คือช่วงช่วง
อันนี้อันนี้คือน้องอะไรครับช่วงช่วงเหรอครับช่วง กำลังกินใบไผ่ใหญ่เลย โอ้โหเอ้าไหนมาดูภารกิจกันหน่อยสิลูก
ไหนไหน
เวลาถ่ายรูป
ห้ามใช้แฟลชค่ะ
ถึงห้ามใช้แฟลช
อ๋อเวลาถ่ายรูปถึงห้ามใช้แฟลชนะเออแล้วติดตามคำตอบกันท้ายรายการแต่ว่าตอนนี้ถ้ามั่นใจในภารกิจแล้วผ่านพวกทำตาเลยนะอ้าวมิสเตอร์ทิงก้าครับ
ตา
ปัง
ภารกิจที่สองครับพ่อโป้งครับ
โอเคเอ้าลองอ่านดูครับ
สถานที่สถานีรถไฟที่สี่เอื้ หมายนา
และตอนนี้ทีมสีเขียวก็มุ่งหน้าสู่ภารกิจที่สองแล้วเดี๋ยวมาดูทีมสีแดงกันบ้างว่านั่งรถไฟไปถึงสถานีพุทธซ้อนแล้วหรือยัง
แม้ได้ขึ้นมาบนรถไฟจะอี้ในแถมได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามในสวนสัตว์เชียงใหม่อีกม่วนขนาดครับ
นั่นน่ะ เยอะ เยอะ ทางออกไปทางนี้ นี่ เฮ้ยเร็วๆชิบหาย แมวน้ำ
เอาทีมสีแดงซองคำถามอยู่ตรงหน้าเรื่องไงล่ะครับแหมเดินผ่านไปซะอย่างนั้นโอ้ วนไปวนมาอยู่พักใหญ่ถึงจะเจอซองคำถามในภารกิจแรกล่ะครับ
เฮ้ยรู้แล้วนะนะ แพนด้าแดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลเดียวกับสัตว์ชนิดใดเร็วไปไปหาแพนด้าแดงนี่ เดี๋ยวเราต้องเดินไปหา ผ่านเพนกวินแล้วก็แรดอินเดียแล้วก็พิงกาแล้วก็ไป ไป